ชุดนี้เนี่ยนะครับในการผลิตก๊าซไฮโดรเจนนะครับเราผลิตก๊าซไฮโดรเจนแน่นอนครับก๊าซไฮโดรเจนของเราเนี่ยมันมาจากน้ำนะครับ
ค่ะ
น้ำเนี่ยก็คือน้ำกลั่นธรรมดานี่เองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าเซลล์นะครับ
ก็คือตัว fuel cell
ใช่ครับ ถ้าใน คนที่เป็นวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์นะครับหรือว่าเด็กที่เล่นวิทยาศาสตร์นี่ก็จะทราบดีครับว่านี่คือหลักการอิเล็กโทรไลซิสธรรมดานะครับแต่เขาเอามาแยกเพื่อให้เกิดไฮโดรเจนและออกซิเจน
ค่ะ
ซึ่งเป็นอะตอมที่เป็นก๊าซ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งก๊าซเนี่ยไปยังท่อ ID ของเครื่อง แล้วก็จะมีส่วนผสมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้ระบบการเผาผลาญของรถเนี่ยดีขึ้นมาก
ค่ะก็คือได้ไฮโดรเจนนะคะจากการแยกโมเลกุลนั้นออกจากน้ำ
ครับ ใช่ครับ
พอได้ไฮโดรเจนมา
ครับ
ก็เอาไฮโดรเจนนั้นผ่านไปที่ห้อง ID
ID ใช่ครับ
นะคะจากนั้นทำอะไรต่อคะ
จากนั้นเนี่ยมันก็จะช่วยให้ระบบเนี่ยเผาผลาญได้ดีขึ้น เชื้อเพลิงนี่เรายังเติมตามปกตินะครับ เรายังเติมน้ำมันตามปกติ
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยจากการเผาผลาญที่ดีขึ้นเนี่ยมันสามารถช่วยด้วยตัวไฮโดรเจนเองเนี่ยสามารถช่วยทำให้เนี่ยการ ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยลดลงไปได้ถึง 20% ในบางประเทศที่เขาเคยใช้มาแล้วนะครับอาจจะประหยัดได้ถึง
ค่ะ
50% ก็มีนะครับ
ค่ะต้องบอกท่านผู้ชมนะคะว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยก็คือใช้เชื้อเพลิงก็คือน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง